ท่านละครับตอนผมเริ่มต้นนะคืองานนี้ upline ก็สอนก็คือไปที่ประชุมแล้วก็ชวนคนเข้ามาผมก็มันก็เป็นงานสิริมงคลเนี่ยคือใช้สินค้าใช้ไม่ดีคืนได้เราก็ไม่เสี่ยงใช้เวลานอกมาทำหลังเลิกงานแล้วก็มาทำมีคนมีประสบการณ์มาคอยสอนให้ผมก็เรียนรู้ได้นี่นั้นแล้วก็มันก็ไม่ได้ลงทุนอะไรสูงผมก็ตัดสินใจครับจากนั้นพอผมเริ่มต้นชวนคนอีตรงนี้สำคัญนะเพื่อเป็นกำลังใจคนใหม่นะตอนผมเริ่มต้นเนี่ยเราก็คือ 0% ถูกไหมเราไปชวนคน มันก็ถามเลยครับ มึงได้เท่าไหร่ละ มันสั่นอ่ะ กูเพิ่งเริ่มอ่ะ ฮะ ถ้ามึงสร้างมึงต้องตั้งโรงแรมเนี่ยยังเป็นเสาเข็มมึงจะมีคนมาพักไหม ก็เพิ่งเริ่มอ่ะ ผมไปชวนเพื่อนคนนี้เป็นวิศวกรด้วยกันนะครับผมชวนให้มาประชุมให้มาประชุมนี่ ไม่เอาอะวันเนี้ยเสาร์ที่นะมีโอทีเดินแกว่งไปแกว่งมาสมัยก่อนนะ700-800 บาทโอ้ยไปประชุมเสียตังค์เสียค่าโอเสียอะไรอีกไม่เป็นไร ผมเป็นแพลตินัม เฮ้ยตอนนี้เป็นแพลตินัมเลยเว้ยมันเป็นไปได้เพื่อนบอกไงวะครับโอ้โหเหนื่อยขนาดนี้ได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ผมเนี่ยฮีท อ้าวถ้างั้นเราต้องทำให้สำเร็จเยอะกว่านี้ ผมก็ทำทำทำครับผมขึ้นทับทิมครับผมขึ้นทับทิมรายได้มันคูณ2ก็จะไปชวนเพื่อนตอนนี้เพื่อนผมก็ตำแหน่งใหญ่ขึ้นครับเขาก็เปิดก็มีคือแต่ที่เป็นห้องบริษัทก็มีออฟฟิศมีห้องใช่ไหมฮะแล้วก็ตกแต่งเขาก็มีลงมีรูปนะครับแล้วบอกเฮ้ยเป็นไงโอ้มีรูปสวยเป็นรูปนกเขาแบบช่วงหยุดก็ไปเที่ยวแล้วไปถ่ายลงรูปนกมาติดโอ้โหเราไปเที่ยวเนี่ยเราเป็นทับทิมนะเว้ยเพื่อนนี่เราก็ไปเที่ยวเมืองนอกกันมานะมีคนไทยไปเที่ยวกันเป็นพันคนเลย มันถามอีกครับสำเร็จมีกี่คน ผมก้าวสู่มรกตตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการนะผมก็ไปหาเพื่อนคนนี้ครับเฮ้ยตอนนี้เรากำลังก้าวสู่มรกตด้วยโอ้ผมก็หวังว่าเขาจะถามว่ารายได้มรกตเป็นยังไงไปไหนอะไรยังไงนะครับ ผมก็คุยครับ มันบอกครับเฮ้ยมาทำวันนี้ตอนนี้มรกตดีมากนะเขาบอกถ้าจะทำนะเพื่อนมันต้องทำสมัยต้นๆ คุณรู้ไหมอำนาจมืดเข้าครอบงำพิษณุเลย คล้ายๆดาร์ธไวเดอร์วันนั้น ผมบอกให้เพื่อนไงเดี๋ยวแต่เรามีระบบบอกเดี๋ยวเรามีเทปให้เดี๋ยวรอก่อนนิด ผมต้องกลับมาทำสมาธิผมเข้ามาในรถยนต์ของผมนะ ผมเข้ามาในรถนะผมปิดประตูนะ แล้วผมก็ก้มหน้ากับพวงมาลัย อำนาจมืดเข้าครอบงำไม่สามารถครองสติได้ตะโกนดังลั่นในรถนะครับในรถมันไม่ได้ยินนะครับไอ้ควาย กูว่าแล้วไอ้รูปนกเนี่ยมันต้องนกเอี้ยงแน่ๆเลย มันบอกไปดูไปถ่ายรูปนกเนี่ยมันต้องนกเอี้ยงเลยมันต้องเลี้ยงนกเอาไว้แน่ๆเลย ผมนะ เปิดหลังรถ แต่เราต้องรักษาฟอร์มครับช่วงนั้นดาร์คไวเดอร์ออกไปชั่วคราว ไปหยิบเทปมาม้วนหนึ่งเทป network สงสัยไม่ work ผมเลยหยิบเทปของแอมเวย์ครับ อาหารสำหรับสมองครับส่งให้มัน แล้วผมก็เรียนรู้จากบอสเป็นดูครับท่านบอกว่าคุณไม่สามารถทำให้คนเป็นลบพึงพอใจได้